วันนี้ทริปแรกนะคะที่ เขื่อนศรีนครินทร์ ปึ๊บ ตอนนี้วิ่งไปแล้ว สองร้อยแปดสิบ กิโลนะคะ ตอนนี้ไฟเมืองกาญอยู่ที่ เก้าสิบสี่ เดี๋ยวดูกลับมาจะเหลือเท่าไหร่นะคะ แวบ นี่เด็กๆไป ขับสบายมาก ไม่มีเสียงเครื่องเลยนะคะ นุ่ม นุ่มไหม
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม ไม่เมานะ ไม่เหมือนที่เขาบอกบางทีมันเด้งมันอะไร แต่รู้สึกประทับใจใช่ป่ะ ชอบ
ใช่ใช่
ชอบชอบ
บางคนบอกว่าคน คนนั่งด้วยอ่ะจะรู้สึกเมารถ
เมา นี่ไม่เมานะ
อืม
ไม่รู้สึกอะไรเลย อาชีรู้สึกเมาป่ะครับ ไม่เมา นอนสบาย เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ แล้วถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ วันนี้ลองทริปใกล้ๆก่อนนะคะ ไกลๆไม่ค่อยมีโอกาสนะคะ เช้าก็ทำงาน เย็นก็ทำงานนะคะ มีเวลาเป็นช่วงสั้นๆ <laughs> ช่วง สายๆถึงเย็นนะคะ อันนี้ถึงตัวเมืองกาญแล้วนะคะ มือไม่นิ่ง ขับไม่นิ่งหรือมือไม่นิ่ง รถเยอะมากนะคะวันนี้
ช่วงวันหยุดยาว
ท่ากระดานศรีสวัสดิ์นะคะ โอ้โห
ประมาณสิบกิโล
ดูรถต่อ
ไม่ทัน
รีสอร์ทอะไรเอ่ย เอราชนใช่ปะ นี่บรรยากาศด้านข้างนะคะ
Thank you
River Inn บ้านครูปอ ร้านอาหารแอดรีสอร์ทเยอะมาก คาเฟ่ ใครมานี่ไม่ต้องกลัวเลย สบายมาก บ้านพักมาหาเอาเลย เอราวัณนะ
อามันตา อามันใช่ไหมอามันทรา
อามันทารา
อามันทรา อินภูผารีสอร์ท
ป้ายใหญ่มาก
โอ้ที่พักเยอะอะ
อืม ดูรถเพียบเลยอะ ข้างบนคนคงแน่นละลูก เรากลับได้เลย
จ้ะ
มีปตทหนึ่งแล้ว แล้วก็ซัสโก้หนึ่ง
เป็นปตทนะข้างๆตรงนี้เยอะ
อ้าว ถึงเขื่อนศรีนครินทร์เรียบร้อย
นี่
อีแกน
น้ำตกเข้าซ้ายอ๋อเข้าไปน้ำตกกันเราไปเขื่อนใช่ไหม
น้ำตกไปเขื่อนก่อน
อันไหนวะสันเขื่อนข้างบนตรงไป
อันนี้เราไปสันเขื่อนข้างบนก่อนนะคะ แล้วค่อยลงมาที่น้ำตกเอราวัณ ว้าว อ่า จะถึงสันเขื่อนแล้วนะครับ สันเขื่อนตรงไปลงไฟฟ้าซ้ายมือ สันเขื่อนตรงไป ไม่ต้องถาม ถ้าตอบภูมิถามไปไหนครับ อืม จุดชมวิวสันเขื่อน Let's go
เยี่ยมแล้วไม่ต้องเบรกเลย
ขับขี่ด้วยความปลอดภัยไม่ต้องซิ่ง ค่ะตอนนี้เรามาถึงเขื่อนศรีนครินทร์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆเขื่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีห้องน้ำอยู่ซ้ายมือนะคะ แล้วก็ที่จอดรถอยู่ขวามือ นี่เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศรอบๆสันเขื่อนนะคะ อันนี้สันเขื่อน ไปไปดูกันเลย ข้างบนนี้ลมแรงมากเลยนะคะ บนสันเขื่อน อ่า บรรยากาศมีเห็นแพอยู่ไกลๆทางนู้น ทางนี้เขาไม่ให้จอดรถนะคะ ต้องไปจอดที่ลานจอดเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะคะ ร่มรื่น ว้าว
จริงๆมันทำได้ครับมันม้วนม้วน ทำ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 ได้เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้หน้าผมเคยทำหน้าพวกนี้อยู่แล้วแต่นี่ว่าจำนวนเนี่ยจำนวนมันต้องเยอะเพราะว่าไอ้พวกนี้ผมเคยทำให้กับพวก
ชอบอ่ะ ถ่ายแล้วมีคนหลบอ่ะ สนุกดี วันนี้เรา เอารถไฟฟ้ามานะคะ ลองทริปว่าจากบ้านเรา ขับมานี่แบตจะลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อ่า ขึ้นรถ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อที่น้ำตกนะคะ ตลาดสด ผ่านตลาดสดเอราวัณ อ้าว ใครเอาอะไรมั่ง ดูซ้ายมือ
ไม่
เหมือนอยู่บางแสนชะอำอะ อุทยานแห่งชาติเอราวัณนะคะ
ทำไมไม่ต้องเปลี่ยนเสื้ออะไรเงี้ย
ค่ะ ตอนนี้ต่อแถวนะคะ รอจ่ายเงินค่าเข้าอุทยานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าเข้าอุทยานเท่าไหร่ โอเค บาย เออ เรียบร้อยนะคะ ชำระค่าเข้าเรียบร้อย ค่ารถคันละ สามสิบบาทค่ะ
มาใส่อะ
เด็ก สามสิบ ผู้ใหญ่ หกสิบบาทนะคะ อ้าว เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ไม่ ไม่ได้มานานมากแล้วนะคะ โอ้โห วันหยุดคนเยอะมากเลยนะคะ น้ำตกเอราวัณ
เอลบี
ชี้
หาที่
รถเยอะมาก
อันล่างสุดอะช่องแอร์
หยุด
ไม่ใช่ไงเนี่ย
หยุดเข้าพรรษาห้าวัน คนพรึบ
ตรวจบัตรมั้ง
ๆ อืม มอง
วันนี้วันอะไรวันไฟ
อ่า ถึงตรวจบัตรก่อนนะคะ โอเค
วันนี้ไม่ใช่วัน
ขออนุญาตค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ บัตร
ชีวะนาฬิกาผีนอน
ฟืบ หาที่จอดได้เลย
มีความผิดตามมาตรา ยี่สิบ ประกอบมาตรา สี่สิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีโทษปรับสูงสุด หนึ่งแสนบาท
น้ำตกเอราวัณนะคะทางเข้าน้ำตก
อุทยานแห่งชาติจึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศนี้เป็นประกาศจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เป็นที่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด
ทางเข้าน้ำตกนั้น
และสัตว์เลี้ยงเข้าไปในอุทยานแห่งชาติ
นี่เป็นร้านค้าสวัสดิการนะคะ อ่ะ ทางเข้าน้ำตก ไป ไปเลย
ห้ามนะครับเชิญที่ด่านนี้ก่อนนะครับเราห้ามนำถุงพลาสติกและก็ถุงหิ้วเข้าไปนะครับ
ไปขวามือ
เหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะครับหากท่านนำมาหากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หากท่านได้มาฝากไว้นะครับพวกเหล้าพวกเบียร์
ทางเข้าน้ำตกค่ะ มีบริการรับรถส่งด้วยนะคะ อันนี้ทางเข้าน้ำตก
เราห้ามนำเข้านะครับหากท่านใดมีนะครับเชิญที่ด่านตรงนี้นะครับ เรามีตะกร้าให้ยืมนะครับ
เราเดินไปเรื่อยๆนะคะ เราจะไปถึงน้ำตกทั้งเจ็ดชั้นนะคะ ว่าชื่ออะไรบ้าง ชั้นที่หนึ่งนะคะ มีบริการรถกอล์ฟนะคะ นี่ส่วนของชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปชั้นที่สองที่สามแล้วค่อยเล่นน้ำเนาะ วันนี้ไม่รู้จะได้สักกี่ชั้นนะคะ อย่ารีบ อันนี้ชั้นที่หนึ่งเนาะ คนเยอะมากเลย บอกป้าดิ
ยังวันที่สองแล้วนะ
มันไม่มีป้ายบอก เอ ชั้นที่สอง ชั้นที่สองไหม
สอง
หรือจะไปดูสามไหม
สอง
โอ้ ชั้นสองปลาเต็มเลยอ้วน เอาขนมปังมาเลี้ยงได้เลย
ไปเยอะกันไปไปชั้นสาม
อ่ะไปบอกป้า ชั้นสองไปมาแล้วนะคะ ต่อไปไปชั้นสาม ดูว่าชั้นสามจะสวยไหม ร่มรื่นมากเลยนะคะ สงบ ได้ยินแต่เสียงน้ำตก ชั้นที่สาม อันนี้ชั้นที่สามนะคะ เป็นไง
เกลียดป่ะ
ปลา ปลาตอดเก่งมากนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศ ชั้นที่สี่ อันนี้บรรยากาศข้างในอุทยาน
อันนี้ยังไม่ถึงชั้นที่สี่
ทางเดินระหว่างชั้นสามไปชั้นสี่นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะจบแค่ชั้นสี่นะคะ ไม่ไหวแล้ว
ชั้นห้า ไม่ใช่ลิฟต์ต้องไปชั้นห้า
ไม่ไหวไม่ไหว เอ๊ะ นี้ชั้นที่สี่นะคะ อกนางผีเสื้อ เดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะ ชั้นที่สี่ เดี๋ยวลูกๆว่าจะลงไปเล่นชั้นสองนะคะ คันขอจบ ข้างบนไม่ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงข้างล่างเลยเนาะ ปึ๊บ
แต่ตัวใหญ่ๆมันไม่ตอดส่วนใหญ่ตัวเล็กๆอะ
อันนี้ชั้นสองนะคะ
เดี๋ยวให้มาม้านำไปก่อนนะว่าน้ำประมาณไหนคือจะได้ลงได้
ป่ะ ชั้นสอง ซูมไม่ได้ โอ้โห ปลา ปลาเยอะมาก เล่นน้ำไม่มีความสุขเพราะปลาเยอะเกินไป ตอดเก่งมาก ขึ้นเหรอลูก เออ ถ้าไม่ชัวร์ก็ค่อยๆลงได้นะ ค่อยๆลงก็ได้ลูก เราไม่ชัวร์ เห็นคนหน้ากระโดดไปแล้วไง อ่ะลงเลยลูก ไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับแล้วนะ ไม่มี ไปลงเลย สำหรับน้ำตกทั้งเจ็ดชั้นนะคะ มีชื่อดังนี้นะคะ ชั้นที่หนึ่งไหลขึ้นรั่ง คนเยอะนะคะ เราก็เลยไม่เล่น ชั้นที่สองแต่สวยนะคะ วังมัจฉา อันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ เราเลยเลือกที่จะเดินต่อไปในชั้นที่สาม ชื่อว่าผาน้ำตกนะคะ อันนี้เราลงเล่นน้ำกันนะคะ โอ้โห ปลาเยอะมากตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสามนะคะ พอชั้นสี่อกผีเสื้อเราสุดแค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าการเดินทางก็ลำบากเนาะ รู้สึกว่าพ่อกับแม่เหนื่อยแล้ว ส่วนลูกอยากจะเข้าขึ้นไปที่ชั้นห้า หก เจ็ด อีก แต่ขอเป็นทริปต่อไปดีกว่านะคะ พ่อกับแม่ไม่ไหว แต่ขอฝากชื่อไว้นิดนึงนะคะ ชั้นห้า เบื่อไม่ลง ชั้นหก ดงพฤกษา ชั้นเจ็ด นี่คือสุดยอดแล้วนะคะ สิ้นสุดแล้วนะคะ ภูผาเอราวัณนะคะ เดี๋ยวเราจะพาลูกกลับมาในทริปต่อไปนะคะ ส่วนการใช้รถ mg EP ในทริปนี้นะคะ เราออกจากบ้านด้วยการชาร์จ Home Charger เต็มที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปกับใช้รถไป สองร้อยหนึ่ง กิโลเมตร แบตเตอรี่เหลือ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแบตเนี่ยวิ่งได้ สามจุดสองเก้า กิโลเมตร เราใช้โหมดการขับที่ normal เคอร์หนึ่งนะคะ ขับขึ้นเขานะคะ พอเริ่มมีแบบลงเขาอะไรเราก็จะใช้เคอร์สอง เพราะเป็นการช่วยเบรก ส่วนการลงเขาเราใช้เคอร์สองทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนบ่อยๆ คือตั้งเป็นเคอร์สองมาเลย รู้สึกว่าเบรก ระบบเบรกอะไรเงี้ยทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ต้องพะว้าพะวง เพราะมันจะ save ชะลอรถให้เองเลยโดยอัตโนมัตินะคะ รู้สึกประทับใจมากและคิดไม่ผิดที่เลือกใช้ mg EP ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเรานะคะ สวัสดีค่ะ